สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์วรภามหากาญจนกุล ในนามหัวหน้าโครงการการพัฒนาต้นแบบการผลิตผักไฮโดรโปนิก เพื่อส่งเสริมการบริโภคที่ปลอดภัย ภายใต้ทุนสนับสนุนจากสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส โดยการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยภาควิชาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีการอาหาร คณะอุตสาหกรรมเกษตร ร่วมกับภาควิชาพืชสวน คณะเกษตรกำแพงแสน ในปัจจุบันผู้บริโภคมีความกังวลในเรื่องไนเตรตตกค้างในผัก แต่ไนเตรตก็ยังจำเป็นเพราะเป็นสารละลายธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญของผักที่ปลูกในระบบที่ไม่ใช้ดินหรือผักไฮโดรโปนิก หากพบไนเตรตตกค้างในปริมาณสูงก็อาจจะเกิดอันตรายต่อผู้บริโภคได้ จากการศึกษาของเราเราพบว่าปริมาณไนเตรตที่ตกค้างในผักเนี่ยไม่ได้สูงมากนัก แต่อย่างไรก็ตาม วิธีการปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อลดไนเตรตก็เป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้บริโภค ซึ่งโครงการนี้ได้บรรลุผลในการพัฒนาต้นแบบในการผลิตผักไฮโดรโปนิกให้มีความปลอดภัยต่อการบริโภค
สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธรรมศักดิ์ทองเกตนะครับ เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของคณะเกษตรกำแพงแสน มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ จังหวัดนครปฐมครับ ครับ ก็ไนเตรตหรืออนุมูลไนเตรตเนี่ยครับ ก็คือรูปหนึ่งของไนโตรเจนนะฮะซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักที่พืชต้องการเป็นอย่างบ้านในบรรดาธาตุอาหารทั้งหมดนะครับงั้นในการปลูกพืชให้เจริญเติบโตเนี่ยเราต้องมีการให้ไนโตรเจนในรูปของไนเตรตนะครับหรือในกรณีของปลูกผักไฮโดรโปนิกเนี่ยเราก็จะละลายสารละลายธาตุอาหารที่มีไนโตรเจนในรูปของไนเตรตเป็นส่วนประกอบหลักอยู่นะครับเพื่อการเจริญเติบโตของพืชที่เป็นปกตินะครับ ก็สาเหตุที่ทำให้ไนเตรตสะสมในผักไม่ว่าจะเป็นการปลูกแบบไหนนะครับถ้ามีถ้าจะแบ่งสาเหตุได้น่าจะเป็นสาเหตุอยู่ด้านสอง สองด้านนะครับคือคือด้านแรกเนี่ยคือเป็นสาเหตุจากว่าพืชเนี่ยไม่สามารถจะนำไนเตรตที่ได้ไปนะใช้ได้ตามปกติได้นะครับต้องต้องเรียนก่อนว่าเมื่อพืชดูดไนเตรตเข้าไปแล้วนะครับพืชจะนำไปใช้เปลี่ยนรูปเป็นแอมโมเนียมแล้วก็ถูกเปลี่ยนต่อไปเป็น amino acid ในรูปของกลูตาเมตอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งการที่พืชจะใช้ ไนเตรตไปเป็นแอมโมเนียมได้นะครับแล้วก็แอมโมเนียมเปลี่ยนไปเป็นกรดอะมิโนได้เนี่ยจะต้องมีสารตัวกลางที่มาจากการสังเคราะห์แสงงั้นถ้าเมื่อไหร่ที่พืชมีการสังเคราะห์แสงเป็นปกติการเปลี่ยนรูปของไนเตรตไปเป็นแอมโมเนียมเป็นกรดอะมิโนก็จะเป็นปกติพืชก็จะไม่สะสมมากเกินไปเพราะถูกใช้ไปแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่พืชอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เครียดหรือไม่เหมาะสมอะไรต่างๆเช่นอากาศร้อนจัดมากเกินไปหรือหนาวจัดความเข้มแสงสูงไปหรือต่ำไปนะครับการสังเคราะห์แสงก็จะผิดปกติไปตอนนี้แหละครับก็ไม่จะมีสารตัวกลางไม่พอที่จะ นำไปไปรวมตัวกับไนเตรตนะครับไปเป็นกรดกลูตามิกนะเพื่อจะมีการเลือกที่จะสะสมไนเตรตนะครับเพราะการสะสมแอมโมเนียมเนี่ยพืชจะเป็นอันตรายต่อพืชพืชก็จะไม่เปลี่ยนไนเตรตให้เป็นแอมโมเนียมจะเริ่มสะสมไนเตรตแล้วครับนี่คือสาเหตุแรกนะครับ ซึ่งก็มีรายงานว่าในการปลูกผักในประเทศไทยนะครับพบว่าในฤดูบางฤดูนะครับมีการสะสมไนเตรตมากกว่าฤดูอื่นๆเช่นฤดูร้อนซึ่งมีอากาศร้อนจัดนะครับแล้วก็พบว่าพืชจะมีการสะสมไนเตรตสูงนะครับปกติหรือฤดูหนาวที่ถึงแม้อากาศเย็นแต่ความเข้มแสงจัดนะครับก็จะมีรายงานว่าพืชสะสมไนเตรตได้สูงกว่าในฤดูฝนนะครับเป็นต้นนะครับ ส่วนสาเหตุที่สองนะครับก็น่าจะเป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติดูแลรักษาที่ไม่ถูกต้องนะครับโดยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับคือการใช้ความเข้มข้นสารละลายซึ่งที่ผมบอกก่อนนี้ว่ามันจะมีไนเตรตอยู่ในสารละลายเป็นหลักนะครับใช้ความเข้มข้นสารละลายซึ่งเรานิยมเรียกว่าในกรณีของการปลูกผักไฮโดรโปนิกเราจะเรียกว่าค่าการนำไฟฟ้าของสารละลายหรือที่เรียกว่า อี ซี นะถ้าเราใช้ค่า อี ซี สูงเกินความจำเป็นคราวนี้นะครับ พืชจะได้รับไนเตรตมากแล้วใช้ไม่หมดนะครับก็เลยเกิดการสะสมนะครับฉะนั้นการสะสมไนเตรตที่เกินเกินไปในที่เราพบกันในปัจจุบันเนี่ยอาจจะมาสาเหตุแรกหรือสาเหตุที่ที่สองหรือสองสาเหตุร่วมกันก็เป็นไปได้ครับ คือในเมืองไทยยังไม่มีกำหนดมาตรฐานเราไว้นะครับแต่ในต่างประเทศในกรณีของยุโรปเนี่ยฮะ สหภาพยุโรปนะครับก็มีข้อกำหนดหรือคำแนะนำเกี่ยวกับว่า ผักที่ปลูกเนี่ยควรจะมีไนเตรตสะสมไม่เกินเท่าไหร่ตัวอย่างเช่นนะครับผักกาดหอมนะครับ ทางข้อกำหนดก็บอกว่าควรจะมีไนเตรตสะสมไม่เกิน สามพัน ถึง สี่พัน มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักผักสดหนึ่งกิโลนะครับหรือถ้าเป็น ปุ๋ยเล้งนะครับก็ให้ยอมให้มีไม่เกิน สี่พัน นะครับส่วนล็อกเก็ตเนี่ยซึ่งเราบริโภคกันไม่มากนะครับก็จะยอมให้มีถึง เจ็ดพัน มิลลิกรัมต่อน้ำหนักผักหนึ่งกิโลครับน้ำหนักสดนะครับ อันนี้ก็ต้องเริ่มตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับว่าอันดับแรกเนี่ยคือเมื่อเราเริ่มจะปลูกผักเราต้องรู้ว่าผักแต่ละชนิดเนี่ยมีความต้องการธาตุอาหารเท่าไหร่นะครับในการเตรียมสารธาตุอาหารในค่าการนำไฟฟ้าหรือ อี ซี เนี่ยเราต้องใช้ ค่าการนำไฟฟ้าของสารละลายให้เหมาะสมโดยไม่ต้องให้มากจนเกินความจำเป็นนะครับตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเราปลูกผักกาดหอมนะครับซึ่งนิยมกันปลูกในปัจจุบันมากนะครับก็ควรใช้ค่าการนำไฟฟ้าหรือค่า อี ซี อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดสี่ มิลลิซีเมนต์ต่อเซนติเมตรนะครับถ้าเป็นคะน้านะครับหรือว่ากวางตุ้งซึ่งต้นเขามีขนาดใหญ่กว่านะครับก็ควรจะประมาณสัก หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดสี่ ประมาณนี้นะครับไม่ควรต้องใช้เกินกว่านี้นะครับ แล้วก็ถัดไปก็คือว่าเราต้องควบคุมการเปลี่ยนแปลงของค่าการนำไฟฟ้าเนี่ยในระหว่างการปลูกเนี่ยให้ค่อนข้างนิ่งไม่เปลี่ยนแปลงลดลงหรือเพิ่มขึ้นมากนะครับโดยวิธีการถ้าถ้าฟาร์มพอมี เงินลงทุนก็แนะนำให้ใช้เครื่องควบคุมค่าเปลี่ยนแปลงสารละลายอัตโนมัตินะครับไปช่วยเปลี่ยนแปลงให้ภาคโดยไม่ต้องใช้ความเข้มข้นสูงนะฮะเขาก็จะปรับค่าให้นะครับตามการเปลี่ยนแปลงตามเวลาโดยสม่ำเสมอนะครับหรือถ้าฟาร์มที่ไม่อยากลงทุนหรือยังมีขนาดเล็กยังไม่อยากจะลงทุนมากก็เราอาจจะใช้นะครับง่ายๆเช่นใช้ ถุงน้ำเกลือหรือว่ากระป๋องพลาสติกเจาะรูแล้วให้สารละลายธาตุอาหารเนี่ยหยดนะครับหยดไปเรื่อยๆนะฮะทั้งทั้งทยอยอยู่ไปเรื่อยๆเพื่อรักษาการเปลี่ยนแปลงไม่ให้ต่ำเกินเกินไปนะครับนะครับ อันดับที่สองก็คือว่าระหว่างปลูกไปเนี่ยถ้าเห็นว่าพืช เกิดการสภาพแวดล้อมที่เครียดกับพืชเนี่ยฮะเช่นอากาศร้อนจัดเกินไปนะครับนะครับหรือมีความเข้มแสงมากเกินไปนะอันนี้เราควรจะมีการจัดการนะครับก็คือว่ามีการพรางแสงให้กับพืชบ้างนะหรือว่ามีการพ่นหมอกละอองน้ำเพื่อลดอุณหภูมินะครับไม่ให้พืชข้อ ที่สามคือว่าถ้าสมมติว่าปลูกไปแล้วนะครับมีความกังวลว่าจะมีไนเตรตตกค้างก็แนะนำว่าควรจะพิจารณาทำการลดไนเตรตก่อนการเก็บเกี่ยวนะครับซึ่งการลดไนเตรตก็ไม่ได้เรื่องยากอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราแทนที่สารละลายธาตุอาหารเนี่ยด้วยน้ำเปล่าเป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงก่อนเก็บเกี่ยวท่านนะครับไนเตรตก็จะถูกลดไปนะครับไม่เกิน ค่าความปลอดภัยที่ควรจะบริโภคได้นะครับ